เพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านปางแกนะคะโอ้ยตอนนี้บรรยากาศดีมากข้างหลังก็จะเห็น ภูเขาปล่อยไอเนาะเรียกว่าหมอกนี่แหละ <laughs> ตักกล้องไม่ได้เสียนะคะ แต่บรรยากาศเป็นอย่างนี้ค่ะ คือหน้ากล้องก็เช็ดมาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ไม่รู้ว่าอะไรแต่อากาศก็เย็นๆดี ตอนนี้เรากำลังจะไปดูอะไรนะเพื่อนๆดูอะไรนะรู้ตึกเรียนมึนๆหน่อยมึนๆหน่อยผอ.เป็นไกด์ให้พวกเรานะคะวันนี้ อีกเท่านะเรามาที่นี่ 4 คืน 5 วันนะเราจะมาอ๋อสอนเด็ก
สี่คืนสี่คืน เออสอนเด็ก
เริ่มงงหน้าที่ตัวเองแล้วขึ้นเขามาเยอะเกิน เราก็จะมาแบบ มาดูวิถีชีวิตของครูดอยว่านู่นนี่นั่นอะไรยังไง ทีนี้เราก็จะแบบสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
นี่คืออะไร item ของเรามันจะเดินไปหา
ปกติไม่ให้ใครขายนะ ปาปารัสซี่เยอะ
คือตื่นเช้ามาก็จะได้ยินเสียงของ rare item อันแรกอันดับแรกเลย
แน่นอนครับผมเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุด
โอ้โหโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารเรียนอะไรนะ
อาคารเรียนของคุณครูคนสวยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เราจะไปดูวิถีชีวิตของเด็กนะเราไม่ได้ดูครูนะไอ้เรื่องจริงเราจะแบบ
อ๋อ
ซุยๆไปหน่อยนึงอะไรอย่างนี้
เออ
คือไม่ใช่แค่กูปลื้มอีตอยก็ปลื้มอยู่หลังกล้องแล้วเขินคืออะไรไม่เข้าใจเพื่อนกัน
ไปค่ะตามครูมิ้มไปกัน